ถึงเอ่อปทุมธานีเนี่ยก้าวไกลจะไม่ส่งแต่ว่ามันก็มีกระแสว่า เออเป็นหนุนอยู่ในคลื่นใต้น้ำอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ครับก็เราก็ยืนยันนะครับว่าสำหรับอบจ.ปทุมธานีเนี่ยเราไม่ได้สนับสนุนใคร ทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็จริงๆผมเองเนี่ย ก็เคยได้แถลงไปอย่างชัดเจนแล้วว่ายืนยันว่าเหตุผลที่เราไม่สามารถส่งได้จริงๆเพราะเราไม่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 สัก็ต้องยอมรับแล้วก็ขอโทษพี่น้องชาวปทุมที่ไม่สามารถ เฟ้นหา แคนดิเดตนายกอบจ.ปทุมได้ได้ทันนะครับเราก็ตั้งใจจริงๆก็ตั้งใจมากๆแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าการส่งคนไปเป็นนายกอบจ.เนี่ยไม่ใช่ส่งใครก็ได้ก็ต้องมีความพร้อมมีความเหมาะสมที่จะมาบริหารเมืองขนาดใหญ่แบบนี้นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย สำหรับปทุมนะครับก็ ก็ ยังตั้งตั้งเป้าที่จะ สู้ศึกนายกเทศบาลต่อนะครับดังนั้นก็ แจ้งกับพี่น้องปทุมด้วยว่าถ้าใครคิดว่าตัวเองมีความเหมาะสมมีความสามารถนะครับแล้วก็อยากจะสร้างความเปลี่ยนแปลง โดยเริ่มต้นจากบ้านตัวเองเนี่ยก็อยากจะให้มาสมัครนะครับมาเสนอตัวเข้าสู่กระบวนการคัดสรรเป็นนายกเทศบาลของปทุมธานีซึ่งมีหลายเขตนะครับ ส่วนนายกอบจ.ในที่อื่นๆเราก็ ยัง อยู่ในกระบวนการพิจารณานะครับ
พื้นที่ปทุมเนี่ยเหมือนเป็นยุทธศาสตร์ของเพื่อไทยด้วยเห็นคุณทักษิณจะมาต้นเดือนหน้าเงี้ยครับมองการเดินสายคุณทักษิณที่นี่ยังไงบ้าง
ก็ เสียดาย นะครับที่ก้าวไกลไม่ได้แข่งกับ ทางเพื่อไทย นะครับ
พี่ขอขอย้อนไปทางการเมืองคดีคุณเศรษฐานิดนึงพี่มองว่าการยื่นครั้งนี้ค่ะเอ่อนอกจากจะเป็นการยื่นตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินแล้วเนี่ยมองเป็นเรื่องของการเมืองด้วยไหมคะเบื้องหลังทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ย
ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคงจะมีนะครับ ก็คงจะมีเป้าหมายในทางการเมืองอยู่แต่ชัดเจนอย่างไรเนี่ยผมเองก็ฟังจากสื่อมวลชนเป็นหลักนะครับไม่มีข้อมูลมือหนึ่ง
วันนี้คดีของน้องเขียนเนี่ยพี่กังวลไหมคะ
จริงๆก็ถาม ถามเจ้าตัวเจ้าตัวก็ยังเชื่อว่านะครับมีโอกาสสูงที่จะ ที่จะชนะคดีนะครับแต่ก็ต้องเตรียมไว้พร้อมรับกับทุกสถานการณ์
ในในฐานะหัวหน้าพรรคเองหวั่นไหมคะว่าจะเสียลูกพรรคไปหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยหากศาลชี้เรื่องว่าผิดแล้วไม่ให้ประกันตัวอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อคิดว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับในการไม่ให้ประกันตัวซึ่งจริงๆ ก็ไม่ใช่สำสำหรับคุณชลธิชาคนเดียวนะครับเราก็ยังยืนยันว่าสิทธิในการประกันตัวเนี่ยควรเป็นเรื่องของทุกคนนะครับก็ยังยังคิดว่าเหตุการณ์ที่จะศาลไม่ให้ประกันตัวสำหรับวันนี้เนี่ยถ้าศาลพิพากษาลงโทษเนี่ย มันคงไม่มีเหตุผลที่จะเกิดขึ้น
พี่ลูกเกดได้ไปต่างประเทศแล้วเห็นว่าไปพูดเกี่ยวกับเวทีนานาชาติด้วย
ค่ะ
พูดเรื่องนี้กับเอ่อทาง
ค่ะจริงๆต้องต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะกิมมีโอกาสได้เดินทางไปที่ประเทศเยอรมันค่ะซึ่งการเดินทางไปประเทศเยอรมันเนี่ยก็เป็นการไปศึกษาดูงานเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารรัฐสภาค่ะโดยเฉพาะอย่างประเด็นเรื่องของกรรมาธิการรับเรื่องร้องเรียนของรัฐสภาเยอรมัน ซึ่งเกมมองว่าค่อนข้างมีประสิทธิภาพมากๆทีนี้พอย้อนกลับมาที่รัฐสภาไทยเนี่ยต้องบอกว่ากรรมาธิการของสภาไทยค่ะแต่ละชุดเรารับเรื่องร้องเรียนเยอะมากนะแต่ว่า ถามเพื่อนๆสสได้ค่ะคือหลายครั้งมากที่เรื่องร้องเรียนเหล่านั้นเนี่ยสุดท้ายมักจะค้างอยู่ในห้องกรรมาธิการใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยอันนั้นคือวัตถุประสงค์หลักของการไปที่เยอรมันนะแต่ว่าต้องยอมรับค่ะว่าทางประเทศเยอรมันเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของผู้แทนราษฎรของเขาหรือว่ากระทรวงการต่างประเทศของเยอรมันเนี่ยติดตามสถานการณ์ของประเทศไทยอย่างใกล้ชิดอยู่แล้วค่ะแล้วก็เกดเข้าใจว่าทางเยอรมันเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เข้ามา observe มาสังเกตการณ์คดีเกตโดยตลอดอย่างวันนี้เนี่ยก็จะมีสถานทูตเยอรมันเข้ามาสังเกตการณ์ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นแล้วจึงจึงเป็นเรื่องปกติมากค่ะที่เขาจะมีการถามถึงความคืบหน้าของคดีความดังกล่าวค่ะแล้วก็เอาเข้าจริงไม่ไม่ใช่แค่คดีความของเกตเท่านั้นที่เขามีการซักถามแต่ว่ารวมไปถึงคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองคดีอื่นด้วยผู้ต้องขังคดีทางการเมืองทุกคนแล้วก็รวมไปถึงเคสของคุณบุ้งเนติพรด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณ
Thank you so much.
ครับ